อ่าวิธีถอดนะครับพี่
เริ่มต้นที่เกียร์ก่อนนะ
ฝั่งนี้นะครับ อ่าจะงัดออกมาแบบนี้นะครับ งัดออกมาเลย แล้วก็จับอันนี้ไว้นะครับ จับฝั่งนี้ไว้ แล้วก็หมุนหมุนทวนนะครับ ประมาณนี้หมุนนิดนึงแล้วก็จับถอดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ล้อหลังนะครับที่มาเกียร์ให้ต่ำอยู่ต่ำที่สุดนะครับใบเล็กที่สุดเลยนะแค่ข้างหลังครับให้เล็กสุดนะครับ
โอเค
แล้วก็ถอดก็เหมือนล้อหน้านะครับ งัดออกมาเหมือนเดิมปึ๊บก็จับหมุนนิดนึงนะครับ พี่ต้องอยู่ท่านี้นะครับ
ต้องอยู่ทางด้านซ้าย
แล้วก็ใช่ครับผมจับเบาะฝั่งนี้จับเบาะแล้วก็ตีนผีงัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้
อ๋อ
โอเค เวลาใส่ก็ใส่ให้มันตรงร่องแล้วก็ตรงร่องเบรกตรงนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้ปึ๊บเข้าไปผันหมุนนะครับแบบนี้นิดนึงประมาณนี้นะครับล้อหน้า เวลาใส่พี่ก็เอามาใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่ปึ๊บเข้าไป จับตีนผีเกี่ยวตรงโซ่ใบเล็กที่สุดนะครับ ดูข้างบนให้มันตรงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็กดลงไปแบบนี้ ดึงล้อกลับคืนมานะครับ ประมาณนี้นะครับ